ชื่นใจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของดีมาโชว์ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นผลดี ก็เลยวันนี้นึกได้ก็เลย เอามาต้มค่ะเพื่อนๆ ต้มนะคะ นั่น เนี่ย อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของดีมาโชว์ค่ะ เห็นไหมคะ อะไรเอ่ย ต้มถั่วเขียวค่ะเพื่อนๆ ถั่วเขียวนะคะ อากาศร้อนๆ แต่นี่เราอากาศร้อนๆ เรากินต้มถั่วเขียว ต้มถั่วเขียวค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วเขียว นี่บ้าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้ อร่อย อร่อยมาก แม่สุชราจะทำแบบว่า เอาถั่วเขียวเนี่ย ไปคั่ว คั่วให้นั่น เนี่ย อร่อยมากเลย ไปค่ะ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งต่อถั่วเขียว ซื้อมาถึงถุงหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง เนี่ยต้ม คืนนี้จะได้นอนหลับสบาย ต้มถั่วเขียว ต้มมาครึ่งถุง ครึ่งถุง ครึ่งถุงเนี่ยก็ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่ง แล้วพอเราต้มเปื่อยแล้วเราค่อย แม่สุชราจะทำแบบว่า เอาถั่วเขียวเนี่ย ไปคั่ว คั่วให้ อร่อยค่ะ ถ้าเราไปซื้อเขาต้มเสร็จนะ นิดเดียว ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย มากินถั่วเขียวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดถูกใจ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าเราไปซื้อข้าวต้มเสร็จนะ นิดเดียวไปค่ะ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งต่อถั่วเขียว ซื้อมาถึงถุงหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง เนี่ยต้มกดไลค์กดถูกใจ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ ไม่ต้องบานมาก เอาล้างพอล้างเสร็จเราก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไป ก็เอาใบเตยมาใส่ค่ะเพื่อนๆใบเตยมาใส่ด้วยพอล้างเสร็จเราก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไป เป็นผลดี ก็เลยวันนี้นึกได้ก็เลย เอามาต้มค่ะเพื่อนๆ ต้มนะคะ ถ้าใครชอบหอมนะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย มากินถั่วเขียวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้มมาครึ่งถุง ครึ่งถุงเนี่ยก็ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่ง แล้วพอเราต้มเปื่อยแล้วเราค่อยไปค่ะ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งต่อถั่วเขียว ซื้อมาถึงถุงหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง เนี่ยต้ม ง่ายๆชื่นใจ ก็20 บาทแล้ว นี่เราซื้อมา30 บาท แล้วต้มได้2 หม้อให้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนิดนึงค่ะ แล้วก็ถึงจะเอาไปต้มนะคะ เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปล้างนะคะ ล้าง ชื่นใจ ก็20 บาทแล้ว นี่เราซื้อมา30 บาท แล้วต้มได้2 หม้อจะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยน่ะ มันจะไม่เปื่อยค่ะ น้ำตาลต้องมาใส่ทีหลังค่ะพอล้างเสร็จเราก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไป ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปพร้อม น้ำตาลจะรัดแล้วก็ถั่วเขียวก็จะไม่นิ่ม จะแข็ง เป็นผลดี ก็เลยวันนี้นึกได้ก็เลย เอามาต้มค่ะเพื่อนๆต้มนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้ เป็นผลดี ก็เลยวันนี้นึกได้ก็เลย เอามาต้มค่ะเพื่อนๆต้มนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้มเองนะคะเพื่อนๆต้มเองค่ะ ต้มเองค่ะ จะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยน่ะมันจะไม่เปื่อยค่ะ น้ำตาลต้องมาใส่ทีหลังค่ะต้มมาครึ่งถุงเนี่ยก็ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่ง แล้วพอเราต้มเปื่อยแล้วเราค่อยล้างพอล้างเสร็จเราก็เอาไปต้ม แล้วก็ ใส่เกลือลงไป แม่สุชาราจะทำแบบว่า เอาถั่วเขียวเนี่ย ไปคั่ว ให้ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย มากินถั่วเขียวด้วยกันนะคะเพื่อนๆเป็นผลดี ก็เลยวันนี้นึกได้ก็เลย เอามาต้มค่ะเพื่อนๆ ต้มนะคะ ได้ค่ะ ลืมคิดไปว่า อากาศร้อนๆอย่างนี้เรากินต้มถั่วเขียว นะ ก็เอาใบเตยมาใส่ค่ะเพื่อนๆใบเตยมาใส่ด้วย คนโบราณเขาจะ ร้อนในจะกินต้มถั่วเขียวเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของดีมาโชว์ค่ะ เห็นไหมคะให้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนิดนึงค่ะ แล้วก็ ถึงจะเอาไปต้มนะคะเอาไปล้างแล้วก็เอาไปล้างนะคะ ล้าง ก็20 บาทแล้ว นี่เราซื้อมา30 บาท แล้วต้มได้2 หม้อ ก็เอาใบเตยมาใส่ค่ะเพื่อนๆใบเตยมาใส่ด้วย ง่ายๆ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ประโยชน์ค่ะประโยชน์ ไม่ต้องหวานมาก เอาไปใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยน่ะ มันจะไม่เปื่อยค่ะ น้ำตาลต้องมาใส่ทีหลังค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของดีมาโชว์ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปพร้อม น้ำตาลจะรัดแล้วก็ถั่วเขียวก็จะไม่นิ่มจะแข็ง คนโบราณเขาจะร้อนในจะกินต้มถั่วเขียวเนาะ แม่สุชราจะทำแบบว่า เอาถั่วเขียวเนี่ย ไปคั่ว คั่วให้ ต้มเองนะคะเพื่อนๆต้มเองค่ะ